ในค่ำคืนที่เงียบเหงา มีท้องฟ้าปลอดโปร่ง มองเห็นแสงดาว การที่ได้ออกมาขี่มอไซค์รับลมเย็นๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรมาก มันก็ทำให้เราได้ปล่อยใจเป็นอิสระ และเหมือนเป็นการกล่อมเราก่อนเข้านอน ให้กลับมาหลับฝันดี หรือเปล่านะ <laughs> ป่ะ ไปชิลกัน ก่อนกลับนะฮะแวะกินนมขนมปังที่ร้านติ๋มนมสดประตูผี เป็นร้านน้องใหม่สไตล์วินเทจ ขนมปังปิ้งเตาถ่าน และมีนมสดหอมมัน บรรยากาศแสงไฟสีนวลสบายตา เคล้าด้วยเสียงดนตรีสดสบายใจ และถ้ายิ่งได้มากับเพื่อนที่มีเวลาว่างตรงกันแล้ว มันก็ทำให้ความเหงาเจือจางไปได้เยอะเลย เมื่อต้นคลิปนะฮะ บางคนอาจจะสงสัยว่านัทหยิบโซ่อะไรมาด้วย มา เดี๋ยวนัทจะเล่าให้ฟัง นี่ก็เป็นเครื่องประดับเงินจากไพรี บีดหรือลูกปัดเซตนี้ได้แรงบันดาลใจจากการเดินทางกับสองล้อคู่ใจไปในทุกๆที่อย่างปลอดภัย ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่อใน Facebook ได้เลย สุดท้ายนะฮะก็ต้องขอขอบคุณคนจ๋วยที่ออกมากินหนมดื่มนมเป็นเพื่อนนะจ๊ะ สำหรับใครที่เดินทางไปไหนไกลๆด้วยเจ้าสองล้อก็อย่าลืมตรวจเช็คสภาพรถ และสวมอุปกรณ์ป้องกันอุบัติเหตุกันด้วยนะครับ
เห็นฉันด้วยเหรอ เห็นปะเนี่ย นัดแกเลิกถ่ายได้แล้ว